สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะแป้งจะมานำเสนอตัว Ducati Monster แปดสองหนึ่ง นะคะ จะเป็นรถปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะคะ เลขไมล์แค่ แปดพันสี่ร้อย โลเท่านั้นนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับ Monster โฉมนี้นะคะ ยังได้รับความนิยมจากกลุ่มลูกค้าเป็นจำนวนมากเลย ด้วยลักษณะของตัวรถที่ดุดันบึกบึน ดูน่าเกรงขามเวลาจอด หรือขับขี่บนท้องถนนก็ยังสะดุดตานะคะ ซึ่งคันนี้เป็นตัวที่มีชุดแต่งมาพร้อมเลยนะคะ กระจกปลายแฮนด์ได้ของ ซี อาร์ จี นะคะ การ์ดหม้อน้ำ เอ็ม เอ ดี นะคะ กันสะบัด Öhlins มาพร้อมชุดขาจับ Ducabike นะคะ แล้วชุดกันล้มคันนี้นะคะ ใช้ของ Evotech Performance ทั้งคันเลยค่ะ ตัวท่อเป็นท่อ Termi Slip On ได้อัปเดต map มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดท้ายสั้นเป็นของ Ducati Performance ยางคันนี้เปลี่ยนใหม่หน้าหลังใช้ของ Continental รุ่น Conti Road เนาะ แล้วก็ชุดป้องกันส่วนอื่นๆก็ใส่มาให้ครบเลยนะคะ สภาพรถรอบคันคันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย เป็นรถที่ดูแลรักษาดีเลยค่ะ ถ้าหากใครกำลังมองหา Monster แปดสองหนึ่ง ที่มีชุดแต่งครบๆ ออกรถไปพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยเนี่ย แป้งแนะนำให้มาเลือกดูคันนี้ได้เลย น่าจะถูกใจสำหรับคนที่กำลังรออยู่แน่นอนค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์ทางร้านเรามีรับประกันหลังการขายนะคะ หากลูกค้าซื้อรถกับทางร้านเราออกไปนะคะ รถมีปัญหาระบบการใช้งานมีปัญหาลูกค้าสามารถเข้ามา service ที่ร้านได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการคัดเลือกรถที่เข้ามาขายนะคะ หลักๆเราก็จะดูว่ารถต้องไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ชนหนักล้มหนักมานะคะ ซึ่งลูกค้ามั่นใจที่ร้านได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถคุณภาพที่ดีออกไปนะคะสำหรับราคาขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ rate เริ่มต้นดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะคะ ผ่อนสูงสุด สี่ ปีนะคะ อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะคะ คันนี้เบ็ดเสร็จรวมค่าประกันค่าโอน หรือส่วนต่างที่จัดได้ไม่เต็มและเงินดาวน์นะคะ ออกรถเบ็ดเสร็จอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทค่ะสำหรับเอกสารนะคะที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ถ้าเป็นพนักงานประจำใช้สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวนะคะ แนะนำให้ลูกค้าโทรปรึกษาแป้งเป็นเคสเคสนะคะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเอกสารจะไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวแป้งลองมาเบิ้ลท่อเทอร์มีให้ฟังนะคะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ดุดันเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากดูรูปรถรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bigbike ดอท คอม นะคะ หรือว่าโทรสอบถามเซลล์แป้งนะคะ ตามเบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า แอดไลน์ที่ พี เอ เอ็น จี หนึ่ง สาม สี่ สอง ได้เลยค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์ กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ